ป๊อบมาทำอะไรครับ
แม่ร้อยสร้อยข้อมือเสร็จแล้วบอกครับ
ใช่แล้วทำไมเหรอ
คือว่า
อย่าบอกนะว่าป๊อบอยากได้สร้อยข้อมือเหมือนมาม่าอีก
ไหนของมาม่าเป็นแบบไหน ขอป๊อบดูจักหน่อยแน่
นี่ไงของมาม่ามีสองเส้นครับ แบบคู่กับแบบเดียว
ป๊าดงามคักเนาะขอหน่อยได้บ่
ไม่ได้
ป๊อบหมายถึง
ปี่เซียะเป็นเทพเฉพาะบุคคลลูก ห้ามให้คนอื่นเด็ดขาด แล้วก็ห้ามให้คนอื่นจับด้วย เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ แต่ป๊อบขอ
แต่เราสามารถบูชาให้คนอื่นได้นะ
ป๊อบขอได
ขอไม่ได้
้
เพราะของป๊อปก็ไม่มีวันเดือนปีเกิดหมามาลอยให้ไม่ได้
โอ้ยก็ฟังลูกเว้าให้มันจบแหน่ซั้นดอกเพิ่นนี่ก็ดาย
ป๊อบขอได้บ่เส้นนั่นน่ะ
ยังว่าขอบ่ได้
หมายถึงเส้นที่อยู่ผมคุณแม่
ยางมัดผมมาม่าเนี่ยเหรอ
แม่นแล้วครับ
แต่มาม่ามัดอยู่นะ ถ้าป๊อปเอาไปแล้วมาม่าจะเอาอะไรมัดล่ะลูก มีอยู่เส้นเดียวด้วย
แม่ก็ไปเอายางรัดถุงมัดแทนไม่ได้เหรอป๊อบอยากได้อันนั้นน่ะ
ให้ไปซะไปไปโอ้ยเฮ็ดหน้าเป็นตาหลิโตนคักเนาะ
แม่นความพ่อล่ะ
เอาไปเลยครับลูกไปเอาเลย
เย้ขอบคุณครับแม่ใจดีจังเลย
แต่มันเหลืออยู่เส้นเดียวนะ ห้ามทำหายนะครับเล่นเสร็จแล้วเอามาคืนมาม่าด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับสนุกจังเลยยางรัดผม
5 minutes later.
เอ้า ป๊อบ
ฮะไม่อย่าง
เซาเล่นแล้วติยางมัดผม
เศร้าเล่นแล้ว
อยู่ไสซั้นเอามาเดี๋ยวสิไปให้แม่มึงมัดผมเร็ว
บ่ให้ดอก
บ่ให้จั่งใดเขาสิใช้
บ่นี่บ่ให้บ่ให้
บ่ให้จั่งใดเขาสิมัดผมยังว่าห้วย
มันเสียแล้ว
กูว่าแล้วตั่ว
สำหรับใครที่สนใจบูชาปี่เซียะนะคะ เดี๋ยวเบสแปะลิงก์ไว้ที่แคปชั่นให้ค่ะ